ถ้าบ้านหลังเนี้ยอยู่ใจกลางเมืองนะ ผมว่าราคาเกิน หกสิบ ล้านแน่ๆ แต่ที่เนี่ยเขาเริ่ม ยี่สิบ ล้านกว่าๆเท่านั้นครับทำเลอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งตอนต้น ใกล้กับถนนบรม หรือไปเชื่อมออกเส้นราชพฤกษ์ก็ง่าย โครงการนี้คือ The City ปิ่นเกล้าพรานนก ที่เขาจะขายแต่บ้านหลังใหญ่ และที่ดินใหญ่เท่านั้น แบบ Theodore สี่ร้อยสามสิบ ตารางเมตร Oliver ห้าร้อย ตารางเมตร และแอนโทนี ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูหลังกลาง ห้าร้อย ตารางเมตรครับ เข้ามาส่วนแรกเนี่ยจะเจอกับ Double Volume เป็นด่านแรกของบ้านหรูเลย ไปใส่โคมไฟ chandelier สวยๆก็ได้ แล้วเขามีพื้นที่ตรงนี้ครับโซนรับแขกส่วนแรกที่แยกออกมารองรับ หกถึงแปด คนสบายๆ ทุกคนบ้านไซส์ ห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้นี่เองฮะ ชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ทานข้าวที่บ้าน สิบ กว่าคนสบายๆ ห้องครัวไทยก็แยกมาให้ ช่วงเวลากลางวันดูสว่างมากๆเลยขึ้นมาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราจะจัดเป็น living หรือโซนทำงานส่วนตัวก็ได้ อีกอย่างคือห้องนอนทุกๆห้องต้องใหญ่ฮะ อันนี้แค่ห้องนอนลูกๆนะ แต่ละห้องเนี่ยผมว่าอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตได้เลย ใดๆเล่าจะเท่าห้อง Master Bedroom ครับ ใหญ่อลังการสุดๆ ยิ่งห้องน้ำนะ มาใช้พร้อมกันพ่อแม่ลูกยังได้เลย ทุกคนและที่นี่เขาเป็นสังคมส่วนตัวด้วยนะ มีบ้านเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด หลังเท่านั้น ตรงทางเข้าแล้วก็ถนนในโครงการร่มรื่นมากๆครับ มีอาคารส่วนกลางที่ชื่อว่า The Club จะมาว่ายน้ำชิลๆนั่งเล่นพักผ่อนรับรองแขก พาลูกๆมาเล่นห้อง Kids Room หรือออกกำลังกายจริงจังก็ได้ ตอนเย็นๆนะ มาใช้งานสวนหย่อมที่อยู่ตรงข้ามก็ได้ครับ ที่ The City ปิ่นเกล้าพรานนกครับ